พ่อแม่ลูกติดจอทั้งบ้าน ฟังทางนี้ เรามีเทคนิคดีๆมาบอกค่ะ การที่จะกระตุ้นพัฒนาการลูกให้เห็นผลได้เร็ว
เอาให้โคล่าหมดเลย
และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การมีกิจกรรมร่วมกัน การลงมาเล่นร่วมค่ะ ให้เวลาร่วมกันกับหลากหลายกิจกรรมไม่จำเป็นต้องแพงเลยนะคะ เล่นสนุกร่วมกัน ให้ลูกได้ปล่อยพลังเต็มที่ เขาก็จะนอนหลับง่ายขึ้น นอนหลับดีขึ้น ทานอาหารได้เยอะมากขึ้น การทำกิจกรรมร่วมกันที่หลากหลาย ก็จะทำให้เด็กสนุกสนใจอยากเรียนรู้ อยากพูดอยากถาม และรู้คำศัพท์ที่ใช้จริงๆ คำศัพท์ที่รู้สึกจริง คำศัพท์ที่เห็นจริง คำศัพท์ที่ถูกต้องตามจริงนะคะ
อ๋อหมามาป้าป้ากับชอน
และถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาเลยทำยังไงดีคะ
อะไรครับ
ฝากโรงเรียนได้ค่ะถ้าน้องมีสมาธิจดจ่อได้ดีแล้ว
รถอะไรครับนี่ รถอะไรนะลูก
น้องก็จะได้การฝึกการเข้าสังคม
รถดับเพลิงต่อไปรถอะไรครับ
การเรียนรู้การมีกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้น แต่อย่าลืมว่ากิจกรรมในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมาก เรื่องนี้ต้องยกให้เลย เมื่อครอบครัวมีความสุข การกระตุ้นพัฒนาการที่บ้านจะเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง เด็กอยากอ่านหนังสือ เด็กอยากวาดรูประบายสี เด็กอยากเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ให้ทำอะไร เด็กก็อยากทำมากขึ้น กลายเป็นเด็กที่งอแงน้อยลง อย่าลืมนะคะ สนุกสนานสม่ำเสมอ จะทำให้พัฒนาการลูกเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นเราก็ฝึกวินัยแทรกลงไปค่ะ ของเล่นกระตุ้นพัฒนาการต่างๆ ครูแหม่มจะวางไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ